สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์จ้า วันเสาร์ที่ 19 จ้า มื้อนี้ยายเอ๋มาส่งลูกสาวอยู่อุบลจ้ะพี่น้อง มาส่งอีหล่าเข้าหอ เพราะว่าอีหล่าเพิ่นสิเรียนซัมเมอร์ วันที่ 21 จ้ะ เพิ่นเริ่มเรียนซัมเมอร์ บัดที่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้น่ะ ตอนนี้เนาะจ้ะ ยายเอ๋ยังบ่ทันได้ไปส่งลูกสาวคนใหญ่เข้าหอดอกจ้ะ แต่ว่ายายเอ๋พาลูกสาวคนน้อยน่ะ มาเบิ่งมหาลัยอุบลจ้ะพี่น้อง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจ้ะ สิคนละหม่องกับลูกสาวคนใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ลูกสาวคนใหญ่ยายเอ๋น่ะ เพิ่นเรียนอยู่ราชภัฏอุบลราชธานีจ้ะ คณะพยาบาลศาสตร์ แต่ว่าอันนี้ของลูกสาวคนน้อยยายเอ๋น่ะ พอดีรอบโควตาเนาะจ้ะ เพิ่นได้สอบสัมภาษณ์โควตาของคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษของม.อุบลจ้ะพี่น้อง บัดนี้พอดีมื้อนี้ได้มาส่งลูกสาวใหญ่ ยายเอ๋ก็เลยพาลูกสาวมาเซอร์เวย์จ้ะพี่น้อง มาเบิ่ง เพราะว่ายายเอ๋ก็ยังบ่ทันได้เคยมา ม.อุบลคือกัน ยายเอ๋ย้านหาเทื่อมื้อมาสอบสัมภาษณ์น่ะ ยายเอ๋ย้านยายเอ๋เสียเวลามาบ่ถืกจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่ายายเอ๋เวลาไปไสมาไสยายเอ๋สิมักหลงทางตลอดจ้ะพี่น้อง ถึงสิเบิ่ง Google Map บัดทีนี้มื้อที่มาสอบสัมภาษณ์น่ะ วันที่ 24 น่ะ เพิ่นนัดลงทะเบียนตั้งแต่ 8 โมงถึง 9 โมงพี่น้อง แล้วยายเอ๋ต้องขับรถมาจากร้อยเอ็ดเนาะจ้ะ ก็ 100 กว่าโล เกือบ 200 เนาะ เกือบ 200 โล ยายเอ๋ต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5 หรือตี 4 นิดๆ จ้ะ แล้วทีนี้ยายเอ๋บ่เคยมา ม.อุบลเนาะพี่น้อง ยายเอ๋ก็ย้านยายเอ๋มาบ่ทันเวลาเพิ่น ยายเอ๋ก็เลย โอเคล่ะ มื้อนี้ถือโอกาสมาส่งลูกสาวใหญ่ แล้วก็เลยพาลูกสาวน้อยมาเลาะเบิ่งทางนำพี่น้อง กะหาบ่ยากจ้ะ ขี่ตรงมาเลย ออกจากอุบลมาประมาณ 20 กิโลจ้ะ ยังว่าบัดนี้พอเข้ามาพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามคัก มอเขาเจ้าน่ะพี่น้อง มออุบลน่ะ โอ้ย ใหญ่มากเลย ยายเอ๋พาลูกขี่อ้อมเลยจ้ะ ขี่อ้อมในมออุบลเลย ยายเอ๋ก็เลยพาลูกสาวมาไหว้จ้ะ มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สักการะเนาะ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาฝากเนื้อฝากตัวกับเพิ่นจ้ะ ก็เลยให้อีหล่าน่ะมาไหว้เพิ่นจ้ะ นี่ล่ะ ยังว่าลูกสาวยายเอ๋กัน โอ้ย ตื่นเต้นมากเลยพี่น้อง เข้ามามหาลัยเขาเจ้าใหญ่ใหญ่จ้ะ ใหญ่บักคัก ยังว่าลูกสาวตื่นเต้นมาก ลูกสาวว่า อุ้ยแม่ เพิ่นว่า หล่าตื่นเต้น ก็เลยว่าหล่ารู้สึกอบอุ่นใจบ่ ขี่เข้ามาในนี่ ถ้าหล่ารู้สึกอบอุ่นใจ หล่าอาจสิมีวาสนาได้มาเรียนอยู่นี่ ยายเอ๋ก็เลยบอกลูกจั่งซี้เนาะ ยายเอ๋ก็เลยให้ลูกสาวมาไหว้พระอยู่นี่เนาะจ้ะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่พี่น้อง หว่างหั้นพากันขี่รถรอบมหาลัย ยายเอ๋ก็บ่ได้ให้ลูกสาวถ่ายคลิปให้ เพราะว่ายายเอ๋คาขับรถพี่น้อง เทิงย้านแบบว่าเข้าผิดซอยผิดหยังจั่งซี้นะ ยายเอ๋ก็เลยบ่ได้ถ่ายรูปไว้จ้ะ นี่ยายเอ๋ก็เลยจอดรถแล้วให้ลูกมาไหว้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้ะ ยังว่า โอ้ย งามงามพี่น้อง อันบริเวณอันมหาลัยเขาเจ้าแหม ทั้งใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างพี่น้อง แบบว่าตั้งแต่ประตูทางเข้ามาเลยจ้ะ ขี่เข้าไปทางในๆ พุ้น ขี่เข้าไปทางในๆ มันสิมีหลายคณะมากเลยพี่น้อง ยังว่าอันนี้ยายเอ๋แค่จอดรถให้ลูกสาวอันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังว่าอัน แต่ว่ามันก็สิไกลในเมืองอยู่จ้ะ ไกลจากในเมืองอยู่ ไกลจากในเมืองประมาณ 20 โลได้อยู่จ้ะ แนวอันลูกสาวคนใหญ่ยายเอ๋ก็เรียนพยาบาลอยู่ในอันเมืองอยู่แล้วเนาะ ยังว่าเว้ากันอยู่ เว้ากันกับลูกสาว เว้าหยอกกันว่าถ้าสมมุติว่าอีหล่าก็ได้มาเรียนอยู่อุบลก็คือจะดีคือกันพี่น้อง ถึงว่ายายเอ๋อันเวลามาเยี่ยมลูกจั่งซี้ มาเยี่ยมผู้หนึ่งก็สิได้เยี่ยมอีกคนหนึ่งเลยจั่งซี้นะ บ่ต้องแล่นไปหลายทาง เป็นตาอยู่อยู่พี่น้อง มันสิมีหอในหอหยังพร้อมเด้ แต่ว่า โอ้ย บริเวณมหาลัยเขาเจ้ากว้างมากๆ เลยพี่น้อง อันนี้แค่ยายเอ๋จอดรถแค่อันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซื่อๆ ยายเอ๋บ่ได้ถ่ายคลิปตอนขับรถเข้ามาจ้ะ งามงามตั๊ว ปลูกดอกไม้ดอกไหลเต็มอยู่ วันที่ 24 ยายเอ๋ก็สิได้มาพาลูกมาสอบสัมภาษณ์อีก อันนี้แค่มาเบิ่งซื่อๆ จ้ะ เดี๋ยวบัดนี้ยายเอ๋ก็สิอันไปส่งลูกสาวใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า